มาเด้อจ้า อื้อหือ คำนี้แบบ ผู้ลางคนเนาะ มักเว้า มักด่า มักเว้าใส่ผู้อื่น มักกัด มักแซะ มักกัดแฮง บ่รู้ว่าชาติก่อนมันเกิดเป็นหมาหรือเป็นหยัง ชาตินี้เป็นหยังมันคือปากจัด มักกัด มักแซะหมู่ ข้อยละซังซัง แล้วก็อีกประเภทหนึ่ง มักมาเม้นว่าแบบ อุ๊ย สภาพตลกโน่นนี่นั่น คันกูนี่ตลก หน้าจั่งมึงนั่น อีดอก ย่างขึ้นเวทีหมอลำหมู่ ตลกบ่ได้เฮ็ดงานค่ะ ตลกตกงานเพียบ เพราะว่าเขาเห็นหน้ามึงแล้ว ไทบ้านหัวเบิดทีปแน่นอนจ้ะ เช็ค เช็ค เช็คค่ะ อีดอก บ่แม่นสักแต่สิว่าให้แต่ผู้อื่น บ่เหลียวเบิ่งหน้าเจ้าของ อีห่า จะแม่นบ่อยากอายฟ้าอายดินเนาะ อีเปรตเอ้ย คอลเซ็นเตอร์ไทยแลนด์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาแดกมาม่าเผ็ดเกาหลี ตายแล้ว มื้อนี้ก็สิมาฟีลแบบลุคคอลเซ็นเตอร์สาว กินมาม่าเผ็ดแบบโรคจิตแบบซาดิสนะคะมื้อนี้ เน้นบักคัก เมนูจัดตามคำขอ น้องเขาร้องขอมาในติ๊กต็อก พี่จัดให้จ้า มื้อนี้ก็สิเป็นฟีลว่าอาจจะแบบเป็นผิวสีแทนนะคะ เพราะว่าแบ็คดรอปเบื้องหลังคือขาวเวอร์ ขาวกว่าฉันอีก มาค่ะทุกคน นี่ มาม่าเผ็ดเกาหลี เผ็ดเกาหลี ว้าย มาชิมกันค่ะ คำแรก มันมีไส้กรอกทอด รู้สึกว่ามันเผ็ดแล้วเด้พี่น้อง แต่มันเผ็ดได้อีก ว้าย ขนลุก วันนี้มากินแบบมาม่าเผ็ดเกาหลีแบบซาดิสแบบอุตริ นี่ค่ะ ใส่น้ำมัน น้ำมันพริก น้ำมันพริกฮวาเจียวจากประเทศจีนนะคะ เฮ้ย แฮ่งเพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีก แบบน้ำมันพริกเนาะ อื้อหือ นี่ล่ะ เผ็ดแบบสะใจ เผ็ดแบบสะใจไปเลย เลิศ มาค่ะ เลิศบัดนี้ ผัก น้องผักชีเริ่มเหี่ยวแล้ว กว่าสิจัดจานแล้ว ทุกคน มาเด้อจ้า มาม่าพันไส้กรอก เลิศ มีข้าวสวยมากินกับด้วย เกี๊ยว ใส่น้ำมันพริกเข้าไปแล้ว กลิ่นรสชาติมาม่าเกาหลีเสียหมดเลยอะ มันกลายเป็นกลิ่นหม่าล่าไปหมดละ นัวแฮง นัวสาหร่ายเวอร์ อื้อหือ คำนี้แบบ อร่อยมาก ผู้ลางคนเนาะ มักเว้ามักด่า มักเว้าใส่ผู้อื่น มักกัดมักแซะ มักกัดแฮง บ่รู้ว่าชาติก่อนมันเกิดเป็นหมาหรือเป็นหยัง ชาตินี้เป็นหยังมันคือปากจัด มักกัดมักแซะหมู่แท้ ข้อยละซังซัง แล้วก็อีกประเภทหนึ่ง มักมาเม้นว่าแบบ อุ๊ย สภาพตลกโน่นนี่นั่น คันกูนี่ตลก หน้าจั่งมึงนั่น อีดอก ย่างขึ้นเวทีหมอลำหมู่ ตลกบ่ได้เฮ็ดงานค่ะ ตลกตกงานเพียบ เพราะว่าเขาเห็นหน้ามึงแล้ว ไทบ้านหัวเบิดทีปแน่นอนจ้ะ เช็ค เช็ค เช็คค่ะ อีดอก บ่แม่นสักแต่สิว่าให้แต่ผู้อื่น บ่เหลียวเบิ่งหน้าเจ้าของ อีห่า จะแม่นบ่อยากอายฟ้าอายดินเนาะ อีเปรตเอ้ย อีหลีเด้อพี่น้อง ว่าสิบ่เว้ามันก็อดบ่ได้ มันโมโห มัน ล้างปาก ก่อนสิจากไปในมื้อนี้นะคะ คอลเซ็นเตอร์สาวขอเสนอ ก่อนที่เราจะว่าให้คนอื่น โปรดเช็คสภาพหนังหน้าตัวเองบ้าง เกิดเป็นคนน่ะ อย่าสุกัดแต่กันหลาย อยากอายหมาแน่ เฮ้ย ซุมเปรตเอ้ย ล้อเล่นนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ